คนเราอ่ะเกิดมามีอยู่2แบบก็คือเกิดมามีต้นทุนมีชาติตระกูลอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเกิดมาแล้วโอเคไม่มีอะไรต้องมาสร้างเอง
ของพี่เป็นแบบไหนครับ
เรามีบุญเก่าที่บ้านทำอสังหามาก่อนแต่ผมรู้สึกมาโดยตลอดแหละว่าเฮ้ยเราไม่ควรไปกินบุญเก่าอ่ะเราเนี่ยอยากจะสร้าง legacy ของตัวเอง คือที่บ้านจริงๆคุณปู่เนี่ยแทบจะเป็น first developer in Bangkok เลยแต่ตัวผมเองเนี่ยผมไม่ได้เอาที่ที่บ้านมาทำก็คือซื้อที่แล้วก็ทำเลยแต่ก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะ Asset 5 ตั้งมาก็ปีที่ 11 แล้วครับคือเรารู้สึกว่าเราอยากจะสร้างบ้านแตกต่างกว่าคนอื่นแล้วก็ทำอะไรที่ตลาดมันไม่มี
บ้านของแบรนด์ A5 เป็นยังไงครับ
มันเป็นโปรเจกต์ที่เราสร้างแต่มัน inspire มาจากความรัก เพราะว่าเราใช้ใจสร้างเหมือนเราเข้าไปอยู่ในนั้นจริงๆ